ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมเหรียญเสมารุ่นปฏิสังขรณ์พระอุโบสถของวัดบางพระกันนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากและมีประสบการณ์สูงครับ ครับ ประวัติการสร้าง ก็จะมีด้วยกัน3เนื้อครับ เนื้อทองคำเนี่ยก็จะสร้างอยู่ที่ประมาณ5เหรียญ เนื้อเงินก็จะสร้างอยู่ที่119เหรียญ แล้วก็เนื้อทองแดงเนี่ยก็ จะสร้างอยู่ที่ 7,000 เหรียญ ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์แนวหน้าของวัดบางพลัดเลยครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย ฟันแทงไม่เข้าครับเหรียญรุ่นนี้สำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ก็ประวัติคร่าวๆของคนที่โดนแทงและก็โดนฟัน ในตัวของ เขาก็มีรอยสักของหลวงพ่อเปิ่น มีตะกรุดคาดเอวของหลวงพ่อเปิ่น มีเหรียญติ่งเสือของหลวงพ่อเปิ่นครับปี25ครับเหรียญติ่งเสือ ครับ ครับสุดท้ายก็ ฟันแทงไม่เข้าก็โดนจับขึงพืชและก็โดนแทงสวนทวารจนเสียชีวิตครับ ครับขนาดไปโรงพยาบาล ไปผ่าพิสูจน์เนี่ยก็ มีดหมอของหมอเนี่ยก็ ยังไม่สามารถทำอันตรายผิวหนังของ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นได้ครับ ครับ สุดยอดครับของวัดบางพระครับ ครับ เบื้องต้นครับก็มาดูเหรียญ ของผมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงินค่อนข้างหายากครับ ศึกษาครับร่วมกันครับ หาชมยากครับ ครับ เสมาติ่งเสือเนื้อเงินครับ ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับปี25ครับ เนื้อทองแดงยังพอหาได้นะครับ ราคาไม่แพงมาก มีประสบการณ์เหมือนกันครับจะเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อทองแดง ประสบการณ์มีประสบการณ์ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ครับเหรียญด้านหน้าครับของ หลวงพ่อเปิ่นครับ ติ่งเสือครับ ครับมาดูด้านหลังกันครับ ครับ เหรียญติ่งเสือครับ เนื้อเงิน ครับ เนื้อทองแดงยังพอหาได้นะครับและไม่แพงมากนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ก็รีบ หาเช่านะครับก่อนที่จะแพงครับ ครับด้านหลังเหรียญ ครับ ก็มาดูรอยตัดครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนี่ก็ค่อนข้างจะสะท้อนแสงหน่อยครับ คงดูยากหน่อยครับเรื่องขอบครับ ก็จะพยายามให้ดูครับเนื่องจากว่า เป็นเหรียญเนื้อเงิน การถ่ายทำก็ค่อนข้างยากครับ แสงสะท้อนครับ เหรียญประสบการณ์แนวหน้าของวัดบางพระครับ ครับ ผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ